อะไรอีกอ่ะ มีผมได้เสียบคันรถแต่ละคันเนี่ยจะได้ดึงง่ายๆ
อันนี้นามบัตรร้านเนาะนี่คุณโอ้คุณก้อย
เมื่อวานนี้โอ้ใช้ได้แล้วดีใจเดี๋ยว
อันนี้อยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์
อันนี้อยู่แฟชั่นไอแลนด์นี่ชื่อร้านนะคะชื่อร้าน
สะดวกไง ที่ไหนล่ะ
Touch Phone นะคะ รับซ่อมปลดล็อกรับฟิล์มติดฟิล์มกระจกนิรภัย
นี่อันนี้ มีเพื่อน เพื่อนที่อยู่ที่ศูนย์นะ
คือ ที่เรามาที่นี่เพราะว่ามีเพื่อน
ที่อยู่ที่วงดนตรี แม่ตาลพ่อเอแนะนำมา
ใช่ ว่าร้านนี้คือ
อัน นี้รูเดียว
นี่เขาซ่อมอยู่
บริการดีมากแล้วก็ของเขาดีหมายถึงว่าแบบ
มีสองรู
ได้สินค้าดีกลับไปอ่ะ
นี่รูเดียวนะ
อะไรอย่างนี้ เนาะอันนี้กำลัง
นี่อันนี้
อันนี้พับสลับเลย
ทำอะไรคะอันนี้กำลังซ่อม
อันนี้ซ่อมครับเปลี่ยนแบตครับพี่
อ๋ออ๋อเปลี่ยนแบต
อันนี้คือเปลี่ยนแบต อ๋อรับเปลี่ยนแบตด้วย
พับโทรศัพท์ได้เลย
ใช่ครับ
อ๋อ
เปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอเปลี่ยนได้หมดเลยใช่ไหมฮะ
ได้หมดครับ
อันนี้จะเป็นพวก Android เงี้ยซัมซุง
ใช่อันนี้ Samsung Note 8 ครับ
อ๋อโน้ต
อ๋อก็คือทุกรุ่นไหมคะรับทุกรุ่นไหมคะ
ทุกรุ่นเลยป่ะฮะ
โดยส่วนใหญ่จะทุกรุ่นนะครับ
อ๋อผมก็มีแต่ไม่ใช่
อ๋อมีอะไหล่ทุกรุ่นเลย
ใช่ครับ
ทั้ง iPhone หรืออะไรได้หมด
ครับโดยเฉพาะ iPhone นี่คือจะครบเลยครับ
อ๋อครบนี่หมายถึง ทุกชิ้น
ลูกชิ้นที่เขามีอยู่อะครับ
อ๋อถ้าเกิดสมมุติว่าใช้ไปแล้วเสียหรืออะไรเงี้ยแล้วก็จอเสียจอแบตเสีย
ใช่ครับใช่ ก็เปลี่ยนได
memory เสียอะไรเงี้ย
้ ใช่ครับเปลี่ยนได้ครับ
memory เปลี่ยนได้ด้วยเดี๋ยวนี้
เปลี่ยนได้ครับ
โอ้เจ๋งเนาะ
เออ
เออเยี่ยมเยี่ยมก็
เมนบอร์ดก็ยังได้
เมนบอร์ดก็ได้ครับ
อ๋อเหรอฮะ
หมายถึงว่าร้านมาร้าน
แต่โดย
Touch Phone ของคุณโอ้คุณก้อยเนี่ยทำได้หมดเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ อยู่ลืมบอกแฟชั่นใช่ไหม
แฟชั่นไอแลนด์
<laughs> แต่
แฟชั่นไอแลนด์ชั้
ชั้นสาม
ชั้น
น
ครับ
3
3
ใช่ใช่ใช่
ตรงข้ามลิฟต์นี่
ฮะตรงข้ามลิฟต์เดี๋ยวไหนลิฟต์
นี่ไอแลนด์มอลล์
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมคะ
ตรงเนี้ย ลิฟต์ตัวที่อะไรเราไม่รู้หรอก
ลิฟต์ตัวหลังครับ
ลิฟต์ตัวหลัง
ตัวหลัง นี่อยู่ที่หน้าร้านเจวิกเนี่ยร้านจิ๊บจิ๊บ
เอออันนี้คือร้านจิ๊บนะคะนี่ร้านจิ๊บอันนี้โฆษณาร้านจิ๊บใช่ไหม
ร้านเนี้ย ฮะ
<laughs> เราจะโฆษณาร้านนี้
ถ้าจิ๊บอยากเข้าก็ได้นะช่องนี้
นี่ คือหมายถึงว่าช่องเราอะถ้าจิ๊บอยากเข้าก็ได้ใช่
อยากเป็นสปอนเซอร์ก็ได้นะ
แล้วราคาเหมือนกันไหม
ใช่ เพราะเราก็ซื้อของร้านจิ๊บนะ
อันนี้ถูกกว่านะ
ก็มีโน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ย
ก็โน้ตบุ๊กเราก็ซื้อร้านจิ๊บนะเออ
ใช่ซื้อโบุ๊กเนี่ย
แต่ตอนนี้เราก็จะมาใช้บริการที่ร้านคุณโอ้คุณก้อย
วันนี้ไม่น่าจะถูกนะอย่างซื้อมัน400
เพราะว่าได้รับการแนะนำมา
กว่าบาท 400
ใช่ใช่
ถ้าไม่ดีเขาก็คงไม่บอกต่อใช่ปะ
ก็
เรา
เป็น
<laughs>
ตัวเดียว
เป็นลูกค้ากันมาตั้งนานแล้วเพราะว่า
คือคุณโอ้หัวเราะเลยค่ะ
คนที่แนะนำมาเป็นลูกค้ามา
บอกว่าแหมผมไม่อยากจะพูดว่า
คืนตัวหนึ่ง
เป็น 10 ปีแล้วมั้ง
ชมตัวเอง
ร้านนี้เปิดมาเป็น10 ปีแล้วใช่ไหมตรงนี้
เป็น 10 ปีแล้วครับ
อืม
อยู่ที่นี่ตลอดเลย
ได้เดี๋ยวผมจะ
อยู่นี่ตลอดครับ
โอ้แน่นอนอยู่แล้ว
โอ้ใส่แนวรถลองดูถ้าติดผมก็ไปเลย
อยู่แฟชั่นไอซ์แลนด์ชั้น 3มาตลอดเนาะ
โซนมือถือเขาเรียก
ถ้าไม่ติดรถขึ้นมา
โซนมือถือ
ว่าตรงนี้เขาเรียกโซนมือถือแบบไม่รู้
ของเก่ามันก็
โซนมือถือโซนไอทีครับ
โซนไอทีเนาะ
อ๋อโซนไอที
เนี่ยอยู่ AIS อยู่นี่เอง นี่คือศูนย์ AIS
AIS ใหญ่ด้านหลังครับ
IS ใหญ่
อ๋ออยู่ใกล้ AF แฟบ
เนี่ยตรงข้ามกันเลยเนี่ยประตูเดินออกมาเจอกันเลย
ตรงนั้นนะตรงนั้น AF อ๋อเมื่อกี้เข้ามาเกต5
ใช่ ใช่ใช่
ก็คือประตู5ทางโน้นจะเป็นประตู5แล้วก็เข้ามาตรงนี้เป็น AF
คือเขาก็จะรับซ่อมทุกอย่างแล้วก็มีมือหนึ่งมี
โอ้ยเฉียบดีเนาะใช้ได้ไปเลยนะโอเคขอบคุณครับ
นี่นะคะ
มือถือมือสองขายด้วย
นี่อันนี้คือของที่ร้านเลยนะ
ที่สภาพดี
นี่หมดไปเยอะแล้ว
หมดไปเยอะใช่
ใช่จริงๆเนี่ยนี่ของนี่หายไปแล้วนะเพราะว่านี่เราซื้อนะ <laughs> อ่าอันนี้ก็จะเป็นกรอบเนาะเป็นกรอบ
หายไปแล้ว เราซื้ออีก <laughs> ก็คือ ใครที่แบบว่ายังไม่อยากใช้ของใหม่อ่ะนะ มีงบน้อยหน่อย ครึ่งหนึ่งหรืออะไรเงี้ยก็มาดูได้มือสอง เขาเรียกว่าอะไรนะ
นี่
มือสองก็จะถูกกว่าครึ่งหนึ่งใช่ไหม
ก็เกือบครับ
ถ้าอะไร เกือบๆนะแต่
ใช่
อืม
ว่ามันอาจจะรุ่นไม่ใหม่นะ ไม่ใหม่สุดแต่ว่ามันใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้
ใช่ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ย iPhone 6เห็นไหมเหลือเท่านี้เอง 4,500 อันนี้6พัดป่ะเนี่ย
6S ครับ 6S ธรรมดาครับ
6S นะ ไม่ใช่6พัด 6S เนี่ยมาแค่นี้ไงราคา 4,500
อุ้ย4,000ไม่ถึง5,000
โอ้ยสมัยก่อน 6S เนี่ยเท่าไหร่นะ 6S เนี่ย
โอ้
ต้องมีหลัก 20,000
เป็นหมื่นครับ
เป็นหมื่น
นะ
ใช่
ใช่ใช่
64 กิกนะ
อืม
ตอนมาสมมุติใครอยากใช้ iPhone 6S เนี่ย
เนาะ
ตอนนี้เราก็มาใช้รุ่นนี้ก่อน
ใช่ถูก
นะ
ก็เหมือนเราแหละจริงๆแล้วก็เราก็เป็นอย่างนั้นก็คือเราก็ค่อยๆขยับขึ้นไปเรื่อยๆเราขยับตามเขา
เนี่ย ใช่ใช่เราขยับตามเขาเราซื้อแบบว่า
เราไม่ได้แบบไล่ทันซะแบบว่าอะไร
มาถึง รุ่นใหม่ออกมาอัดไปเลย 40,000 ไม่ไหวเหมือนกันนะ
อ่ะ ก็เลยมาเอา4,000กว่าพอ <laughs> อ่า
ใช่เนี่ยสามารถมาดูได้เนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย Pro Max อะไรตรงนี้เนี่ย
โอ้โหนี่ของมีโอ้เยอะแยะเลยเนาะอืม
วีว่า เยอะเยอะ
ค่ะเยอะจริง
แล้วก็รับซ่อมด้วยมีฟิล์มกระจกมีเขามีฟิล์มรุ่นใหม่ใช่เมื่อกี้ถามเขาเนี่ย
แล้วก็ ใช่ อ๋อเดี๋ยวต้องให้พี่แนะนำให้พี่แนะนำ
อะไรนะเชื่อมทำฟิล์มเดี๋ยวนี้โอ้โหเขา
hydrogel ครับ
ทันสมัย
อ๋อนี่ไง
hydrogel ครับ
รับติดฟิล์มไฮชิล
ใช่
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวคนยังไม่รู้จักนะมันอันนี้มันเป็นใหม่เลยใช่ไหมฮะ
เทคโนโลยีอะไรนะไฮชิลเหรอ
ใช่ครับเทคโนโลยีใหม่ครับ
มีไม่ทุกร้านนะอันนี้ไม่ใช่ว่าจะมีทุกร้านนะ
ไฮโดรชิล
อันนี้
เครื่องนี้
เขาบอกว่า
เป็นแบรนด์นี้อยู่ในประเทศไทยตอนนี้นะครับเนื้อฟิล์มครับ
โอ้
หมายถึงเนื้อฟิล์มดีที่สุด
ใช่
คือสมัยนี้เขาไม่ต้องเลือกรุ่น้แล้วแต่ก่อนเราจะไปติดฟิล์มเราต้องบอกรุ่นใช่ไหม
โอ ค่ะอือฮึ
แล้วก็มีอะไรนะ ฟิล์มกระจกหน้าเต็มหน้าไม่เต็ม
ใช่แล้วจะบอกว่าเอาเครื่องเดียวแล้วก็เป็นฟิล์มกันรอยฟิล์มอะไรโอ้ยเยอะแยะคือเรางงมาก
หน้าเต็มเท่าไหร่ อะไร แต่อันเนี้ย ไม่รู้เหมือนกันต้องลองถามพี่เขา
เออเดี๋ยวต้องถามดีกว่าต้องถามพี่เขาเดี๋ยวรอก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องติดด้วยไง
อืม
เอ้ยแต่ของเราติดมาแล้วปะเราต้องติดอีกปะ
ของเขาติดแล้ว
ติดแล้ว
อ๋อติดแล้ว
แต่ว่าเนี่ยเป็นเทคโนโลยีใหม่แล้ว
<laughs> เดี๋ยวค่อยให้คุณโออธิบาย
เรา คล้ายๆกับว่ามือถือทุกรุ่นเลย
อ่า
ได้หมดเลย แล้วก็
อย่างนี้ดีกว่าครับ ผมมีเซอร์ไพรส์ อันนี้คือ
อ่า
iPhone 12 Pro
อ่าฮะ
ค่ะ
Max
ค่ะค่ะ
นะครับอันนี้คือ iPhone 12 Pro Max นะครับ
อ่าฮะ
อันนี้ก็คือเป็นฟิล์มของ
เซอร์ไพรส์
Hi Shield เป็นตัวเนื้อแบบนี้นะครับ
อ่าฮะ
นะฮะประเด็นคือกระจกที่มันเป็นแบรนด์มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ดูนะครับ
อุ้ย
กระจก
อ่า
ไอ้ยา
ชัตเตอร์
คัตเตอร์อ่า
คมไม่คมไม่รู้
ค่ะค่ะ
ดูนะครับ
อ่า
ดูนะฮะ ของจริงนะครับ
อ่าเดี๋ยวใจเย็น
3 2 1
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
อันนี้คือ
อ้า
test กระจกให้ดูครับ
ที่ติดกับฟิล์มตัวนี้เหรอ
เป็นกระจกนิรภัยครับ
ติดกับเครื่อง
อันนี้คือกระจกนิรภัยที่ร้านจะเป็นแบบนี้ครับ
อ่ะ อ่า
โดยทุกตัวจะเป็นแบบนี้หมดเลย
ฮะ
นะครับ ส่วนฟิล์มอันนี้เป็นฟิล์มกันกระแทก hydrogel ใส่ได้กับทุกรุ่น
อืม
ซึ่งฟิล์มชุดนี้มันสามารถทนแรงทุบแรงตกแรงกระแทกได้ดี
อืม
ค่ะ
จะเหนียวกว่าฟิล์มกระจก
โอ้
นะครับ แต่ข้อดีมันคนละอย่างกัน
อืม
อาข้อดีคนละอย่างกันอืม
ใช่กระจกนี้คือกันแตกแน่นอน
ค่ะ
นะครับ ส่วนฟิล์มนั่นคือการกระแทกพวกเดี๋ยวกระจกแตกมั่งนู่นนี่นั่นมั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเครื่องนั้นอืมเครื่อง
อืม
ครับผม
นี้อืม
อันนี้คือ hydrogel นะครับ
ค่ะอันนี้
เอาเครื่องเข้าไปเลยเหรอฮะ
เดี๋ยวมันเอาแผ่นฟิล์มเข้าไปครับแผ่นฟิล์ม
อ๋อไปวัดใช่ไหมอ๋อ
<laughs> ดูโทรศัพท์เข้าไป
นึกว่าเอาโทรศัพท์เข้าไปแล้วมันทำเหมือนในอเวนเจอร์เลยไอรอนแมน
เออ
แล้วรีดอะไรเงี้ย
ออกมาแล้วแบบว่ารีบ
เหมือนอะไรนะ Impossible อ่ะที่ทำ
ใช่
อาอันนั้น
หน้ากากอ่ะ
impossible ไง <laughs> อา
อ๋อ ก็คือเราวัดฟิล์มไปก่อนแล้วก็เอาเข้าไป
ค่ะ
วัดฟิล์มเสร็จปุ๊บฟิล์มตัดเสร็จปุ๊บก็เอามาติดข้างนอกครับ
นี่ ค่ะ อ๋อ
อ๋อเรานึกว่าเอาเครื่องใส่แล้วรูดเข้าไปรีดปื๊ดเหมือนอะไรนะ
เออๆๆตอนแรกเราก็คิดว่าเอ๊ะสงสัยจะสอดเข้าไปเลย
ไม่ที่เขาเคลือบบัตรอ่ะ
<chuckles> พอดีอะละลายหมดเลย
เอออ๋อโอเค
ใช่ครับ
<chuckles> นี่อันนี้คุณโอ้นะคะเจ้าของนี่
แล้วเมื่อกี้โอ้โห
นะคะ อันนี้คนสวยนะคะเจ้าของเหมือนกันค่ะคุณก้อยนะคะอา
เมื่อกี้เลยเอามีด
เจ้าของสวย
กรีดให้ดู ว่ามันไม่เป็นรอยเลยนะกันแรงกระแทก
ใช่ครับใช่ครับ
เมื่อกี้คัตเตอร์
อันนี้ทำอะไรอะ
อันนี้ดึ
มันทำอะไรอะ
งกาวครับ
อ้าวเหรอโอ้
อืม
เพราะว่า
มีอย่างงี้ด้วย
เวลาซ่อมเสร็จต้องดึงกาวครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราประกอบหลังไม่ติดครับ
อ๋อเฮ้ย
แล้วอย่างฟิล์มเมื่อกี้อายุนานไหมฮะที่เอาคัตเตอร์กรีดให้ดู
อายุเฉลี่ยถ้าเกิดเป็นฟิล์มที่เป็นแบรนด์นะครับ
ค่ะ
ก็อายุเฉลี่ย1 ปีครับ
อืม โอ้โห
แล้ว Hydro Shield อย่างงี้กี่มัน
hydrogel
เออ Hydrogel
hydrogel เนี่ยคือมันเป็นฟิล์มกันกระแทกครับ
เป็นฟิล์มตัวเต็มจอ
ตัวเต็มจอกันกระแทกซึ่งอายุการใช้งานเองก็ไม่ต่างกับตัวกระจกครับ
ตอนนี้ไงมีตัวอย่าง นี่อันนี้เป็นตัวอย่าง
นี่ของคุณก้อยครับ
อันนี้ก็คือไฮโดรเจล
อ๋อนี่ของ
นี่คือ hydrogel ครับ
ก็คือว่า
มัน
ลื่นค่ะ
อ๋อ
อ๋อเหรอ
อันนี้เนื้อดีที่สุดในประเทศไทยแล้วครับ
เหรอ
อืม
เหมือนไม่ติดเลยใช่ไหมฮะ
อ๋อมันก็เข้าไปเออมันดูไม่ออกเลยอะ
ใช่ใช่ใช่เหมือนไม่มีฟิล์มเลยอ่ะอันนี้มีฟิล์มอยู่
ใช่ มีฟิล์ม hydrogel ครับ
อ๋อเหรอ
โอ้โหเหมือนโอ้ใช่ใช่
เฮ้ยดูไม่ออกเลยนะมันอันนี้มากอะเออ
เหมือนไม่มีฟิล์มเลยนะ แต่ว่าอันนี้กันคือตกก็ไม่แตกด้วย
ใช่ครับ
กันกระแทกด้วย
ตกไม่แตกนี่ไม่เกี่ยวกับโทรศัพท์
ใช่ครับ
กันรอยไหม
นะ <chuckles>
กันรอยนิ้วมือด้วยครับ
อ๋อ
โอ้โฮแต่นิ้ว
แต่ว่าเรื่องดีก็คือการกระแทกเป็นอย่างดี
อ๋อกันรอยนิ้วมือ คือตกแล้วจอไม่ทำให้จอเราแตก
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วราคาตัวประมาณมันเท่ากันไหมฮะแต่ละรุ่น
แต่ละไซส์โดยส่วนใหญ่แล้วไม่เท่ากันครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วคือตกอยู่ที่
ฮะ มาตรฐานโดยส่วนใหญ่
โดยส่วนใหญ่แล้วอยู่ประมาณ400กว่าบาท
400 กว่าบาทโอ้ไม่แพงนะ
ใช่ครับ
อืมไม่แพงไม่แพง
แต่ตอนนี้เรามีโปรโมชั่น
เพราะว่าได้เต็มที่
ค่ะ
เปิดตัว
ค่ะ
เปิดตัว
ฟิล์ม hydrogel ของไฮชิลครับ
ครับ
ค่ะๆ
เรามีเครดิตอยู่20ใบ
อืม
อุ๊ย
สองเสาร์อาทิตย์นี้
อาๆค่ะ
มีเครดิต20ใบ ปกติทุกรุ่นเลย490 590 690 เราไม่เอาครับ
อา ค่ะ
2วันนี้มีโปรโมชั่นวันละ20ใบครับ 300 บาทเท่านั้น
300 บาท
อ๋อเหลือแค่
วันละ 20 ใบ
ใช่
โอเค
300 บาท
2 วัน
จากใช่ครับจาก 490 จาก 150 เหลือ 300 บาทครับ
อ๋อ
เดี๋ยวนะ300 บาทเฉพาะวันไหนฮะ
เสาร์อาทิตย์นี้ครับ
โอ้เสาร์อาทิตย์นี้
โอ้โห
โอ้ไม่ยืดซะหน่อยเหรอเสาร์อาทิตย์หน้า แต่ว่าเราต้องลงคลิปวันนี้แล้วสิ
นั่นน่ะสิเอางี้คลิปก็ต้องลงเลย
ต้องลงเลยดิ
อ่ะงั้นก็ลงได้เลยอ่ะเดี๋ยวลงเลย
งั้นก็ต้องเหมือนถ่ายทอดสดเลยดิ
อ่ะใช่ถูกจริงๆก็เหมือนไลฟ์สดเลย
เหรอ
เออ ก็เดี๋ยวลงปุ๊บก็ไลฟ์สด
เหรอโอ้ ไม่ให้โอกาสเราไปตัดต่อคลิปเลยเนี่ย
ไม่มีการให้ตัดต่ออะไรที่ผิดเลย
แล้วถ่ายเสร็จต้องลงเลย
เพราะว่ามันไม่ผิดเลยไง
ใช่
ทุกอย่างเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง
ใช่ครับ
แต่ว่าต้องลงแล้วเนี่ย
อ่ะ <laughs> โอเคงั้นลงได้เลย
เสาร์อาทิตย์นี้นะ
เดี๋ยว แต่เดี๋ยวขอเน็ตที่ร้านก่อนนะ
เสาร์อาทิตย์นี้ครับ
เสาร์อาทิตย์นี้เราต้องระบุวันไหมเสาร์อาทิตย์นี้
วันที่ใช่ไหม
ฮะ
ก็คือขอให้ทางลูกค้าเข้ามาแล้วก็เอ่ยว่าเห็นจาก YouTube
เห็นจาก
อ่
จากช่อง
คลิปนี้
ค่ะ
โอเคเห็นจากคลิปนี้แล้วกัน
แค่นั้นแหละครับก็
ช่อง
ได้ราคาพิเศษช่องโฟกัสทีวีใช่ไหม
ช่อง Focus4wd TV เนาะ
ทีวี
แล้วเดี๋ยวจะให้ช่องใหญ่ช่วยแชร์ให้ นะเรามี
ครับ2 วันนี้เท่านั้นนะ2 วันนี้เท่านั้น
โอ
สองวันนี้เท่านั้น้นะเสาร์อาทิตย์นะ
ย
มีเวลา2 วัน
โหรู้สึกตื่นเต้นแทน
เหลือ300 บาทนะ
มือสั่นเลยอ่ะโหไม่นี่ไม่บอกกันเลยนะเนี่ยนี่คือถ่ายนี่ไม่บอกเลยนะนี่โปรโมชั่นสดแน่เลยอ่ะ
<laughs>
โอเคงั้นเดี๋ยวต้องรีบลงละโอเคค่ะขอบคุณค่ะคุณโอ้คุณก้อยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
Touch Phone ค่ะค่ะ
แต่ว่ามาไม่จำเป็นต้องติดฟิล์มนะมี
เออ
เนี่ยมีอะไรนะ ในเคสอะไรเนี่ยให้
โอเค
หรือจะโทรมาปรึกษาก็ได้จริงๆโทรปรึกษาได้ใช่ไหมถ้าเกิดสมมติว่า
โอเค เดี๋ยวจะถ่ายอันนี้ให้อีกทีนำบัตร
โทรปรึกษาก่อน ดูนามบัตรแล้วก็มาปรึกษาได้
ค่ะ เนาะ
ว่าถ้าเกิด
คุยโดยตรงดีกว่าใช่เพราะว่าเครื่องแต่ละเครื่องมันไม่เหมือนกัน
ลองโทรมาถามก่อนนะว่า เครื่องเราเป็นรุ่นนี้รุ่นนี้เนาะ เราจะ